เฮหน่อยครับ
แว่นอย่าหักนะอย่าพับนะจ๊ะ ต้องบอกว่าเกือบหายในพริบตานะครับ จะได้จังหวะ เอาเลยครับ โอเคอ้าวมาคุยกับไปเพชรวันหน่อยเป็นไงน้องแฟนวันนี้
สวัสดีครับ ผมเพชรสุวรรณยูฟ่าบูเสียงครับผม
หมดยกห้าอะ
ก็
มาดูบรรยากาศหลังเกมกันนิดนึงครับ
เอาตรงๆเลยบอกคิดว่าเรามีโอกาสกลับมาไหม
ก็น่าจะมีครับพี่เขาก็หมดเหมือนกันครับ
เขาว่าแต่เรานี่หมดไหม
ก็หมดครับผม
ไอ้ลูกล้มลูกนั้นมันยังไงมันขึ้นลุกขึ้นช้ามันเกิดอะไรขึ้นหรือว่ามัน
ก็ล้มช้าแล้วพี่เขาทับด้วยครับพี่เขาก็ครับ
ครับด้วย อืมใจหายไว้ไปลูกนั้นอ่ะ
ใช่ครับ
แต่หายนะ
ครับ
วันนี้ถือว่าร่างกายดีไหม
ครับผม
น้ำหนักเท่าไหร่วันนี้
ร้อยยี่สิบแปดครับ
ร้อยยี่สิบแปดยังได้ไหมร้อยยี่
ครับผม
เขาจะแก้มือโอเคไหม
ก็พร้อมพร้อมเสมอครับ
เวทนี้นะ
ครับ
อ่าเดี๋ยวบางยาถามหน่อย
วันนี้วันนี้พอพอใจผลงานตัวเองไหมน้อง
ก็วันนี้ยังไม่ไม่ไม่พอใจเท่าไหร่ครับผม
ตรงไหนบ้างครับที่ต้องกลับไปปรับปรุงแก้ไข
ก็มีเยอะครับผมเยอะแยะเลยครับ ลูกลูกหันข้างหันตัวที่เขาด้วยครับ
อ๋อ
ครับ
เพชรสุวรรณเดี๋ยวพี่ขอดูแผนนิดนึงนะ
เอาได้ครับได้
จังหวะจังหวะจังหวะโอ้โหค่อนค่อนข้างที่จะเออมันเบิกนิดนึงนะไปโดนไปโดนอะอะไรยกไหน
ครับ สอบ
ศอกยกไหนฮะ
ยกยกหน้ายกสามครับสอบหักไปอย่างเงี้ยครับ
โอ้จังหวะศอกด้วย
ครับ
ตอนนั้นนี่ศอกศอกบวกศอก
ครับผม
รู้ไหมว่าว่ามันแตกตอนนั้น
รู้ครับรู้ครับรู้รู้สึกเลยครับ
รู้รู้รู้ใช่ไหม เลือดเลือดเลือดออกมารู้แน่นอนใช่ไหมเอ่อเราเราพลิกสถานการณ์ยังไงพี่พี่บูมบอกไงที่ที่ข้างล่างอ่ะพี่บูมบอกไง
ครับ ก็เยอะครับผมเพราะว่า
บอกเยอะจำจำได้ไหมจำจำได้ไหมสักสักอย่างนะ
ก็ ไม่ไม่เท่าไหร่
ให้ลุยให้ลุยใช่ไหม
ครับ
อ่าอ่า
เขาบอกว่าอย่าออกไปมั่วเขาออกจังหวะด้วยมันปะเนี้ยครับ
อ๋อ
ครับผม
ก็ถือว่าวันนี้
แล้วเพชรสุวรรณเพชรสุวรรณฟอร์มที่ผ่านมาเป็นไงบ้างน้อง
ก็ชนะไอ้นอกเพชรกลางนาสิบปีนิรันดร์ที่อ้อมน้อยยกสามแล้วก็มา
อ่า
แล้วก็มาชนะพี่ปฏักเอกที่นี่แหละครับผม
ที่นี่อ๋อก็สองสองฟอร์มเนี่ยก็งดงามเลยนะ
ครับผม ครับ
อ่ะพี่ย้อนกลับถามนิดนึงหมดยกสุดท้ายตอนนั้นนี่เรามีความมั่นใจอะไรยังไงบ้าง
ได้ได้ลูกขวางหน้าด้วยครับขวางหน้า
อ่า ตอนนั้นพอหมดยกแล้วนี่เรามั่นใจเลยใช่ไหม
ครับผมลูกพี่บอกให้เดินก็ไม่เดินแล้วครับ
เออ
รู้สึกว่ามั่นใจครับผม
ครับเมื่อสักครู่นี้เห็นขึ้นไปรับอาชีพร่วมแสน
ครับ
อยากจะขอบคุณแสนสามขอบคุณใครบ้างน้องอ่ะ
ก็ขอบคุณลูกพี่ทุกคนที่อาจีแล้วก็ลูกพี่บูมแล้วก็อาจารย์เทพแล้วก็
อ่าอาจารย์เทพนะเออ
อาจารย์ดำครับที่ช่วยสอนช่วยผมมีวันนี้ครับผมขอบคุณครับ
อ๋อเหรอครับผมขอบคุณมากครับ
อ่าเดี๋ยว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 อาจารย์อาจารย์เทพมาอาจารย์เทพนี่นี่นี่ผู้อยู่ไม่ได้
อ่ะ อาจารย์เทพอาจารย์เทพอ่ะ
เป็นไงบ้างครับเกมการชก
สวัสดีครับ ครับก็เอ่ออาการมวยไม่ค่อยดีครับ แต่ว่าอาวุธไม่เสียเปรียบหรอกครับ ก็ราคาไปเพราะว่าอาการมวยยกสี่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับ ครับ จังหวะล้มก็ต้องลูกนี้ต้องกลับไปต้องโดนด่าครับ
ลุกขึ้นช้ากันเลย
อืม
ใช่ครับ แล้วไปก้มหัวไปอะไรมันใช่ครับ เดี๋ยวนี้เขาก็ดูอาการมวยส่วนใหญ่ครับ
ครับ
แต่ว่าเออผมคิดว่าอาวุธก็ไม่ค่อยเสียเปรียบเท่าไหร่ครับครับ
แต่ว่าทางทางผู้ชกเราเมื่อกี้นี้ครบยกเขาบอกว่าเขามีเสมอกับชนะบูมคิดไงครับ
ก็ ใช่ครับ ก็แล้วแต่มุมมองครับ ก็ก็ตัดสินยังไงก็ได้ครับแล้วให้แพ้ผมก็โอเค ให้เสมออะไรก็ แต่ว่าชนะก็ก็ตามกรรมการนะครับ ถ้าแพ้ก็ไม่เป็นไรสำหรับผมนะครับ
ก็เป็นธรรมดาแพ้ก็แก้ไขไปชนะก็ต้องดีใจใช่ไหมครับ
เออใช่ครับครับแต่ว่ายังไงวันนี้แพ้หรือชนะเด็กต้องโดนว่าอยู่แล้ว เพราะว่าต่อยออกอาการเยอะไปครับ ยกสี่
ตรงไหนที่ต้องปรับปรุงแก้ไขบ้างครับบูม
อาการมวยครับ ต้องมันวันนี้มันทำท่าป้อแป้อะไรอย่างเงี้ยครับก็ยกสี่จังหวะนั้นลูกที่ล้มลงไป ต้องรีบลุกหรือว่าต้องประคองตัวให้มันดีกว่านี้ครับ
อ่า
แบบนี้มัน ครับ มันก็เลยทำให้แฟนมวยมองว่าหมดอย่างเงี้ยครับ อาการไม่ดี
อ่า
มีโอกาสเจอกันใหม่ไหมครับคู่นี้
อ๋อดูแล้วเขาคาใจอยู่แล้วครับ เขาน่าจะขอแก้มืออยู่แล้ว ก็น้ำหนักเดิมก็ต่อยได้ครับ
อาชีพหลายหลายกำปั้นในวันนี้ผม
ครับก็มีพี่เพชรมุกดานะครับ แล้วก็มีพี่อ้วนปาจีนแล้วก็ผมด้วย แล้วก็พี่ขอสุโขทัยก็น่าจะน่าจะได้แสนกว่าบาทเลยครับ
เบ็ดเสร็จ
โอ้โหไม่ธรรมดา
เกือบแสนห้า
นี่คือหยาดเหงื่อนี่คือเด็กตั้งใจซ้อมให้อาชีพ
อ่าบูมฝากถึงแฟนคลับ FC ที่
ฝากให้กลับหน่อย
เชียร์บูมเลเซียนวันนี้หน่อยครับ
ครับผมก็ฝากเชียร์ค่ายมวยบูมเด็กเซียนต่อไปครับ เด็กก็สู้ทุกคนนะครับ มีการฝึกซ้อมที่ดีทุกคนก็ เอ่อผมมาเนี่ยตั้งตั้งใจอยู่แล้วเพราะว่าบำรุงแต่ละไฟต์ก็บำรุงเยอะครับทีมงานมีเล่นมีอาชีพครับ ก็แพ้ชนะก็อาจจะอยู่ที่เกมการชกบนเวทีครับ ก็แต่ว่าสู้แบบสมศักดิ์ศรีทุกคนครับ ไม่ทำให้กองเชียร์หรือว่าแฟนคลับที่เอาเงินมาเล่นเนี่ยเสียดายเงินนะครับ
โอเค
ผมครับผมยินดีด้วยครับผมยินดีด้วยเดี๋ยวรอนักมวยลงมาครับ
อ่ะเดี๋ยวรอนักมวยก่อนครับ เดี๋ยวรอนักมวยก่อน ลงมาสักครู่นะครับนี่ก็เป็นเจ้าบูม.